แล้วก็ วันที่3 กุมภาพันธ์วันทหารผ่านศึกก็จะเป็นการจับรางวัลแด่ผู้เสียสละนะครับทางกระทรวงกลาโหมนะครับโดยสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมได้จัดให้
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาณนะคะในการที่จะเริ่มต้นโครงการดีๆกับ
ครับ เชิญท่านมาด้วยต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมให้ท่านแล้วระหว่างท่านชมนิทรรศการนะครับผมให้ท่านได้
ล้อมวงแล้วหยอกล้อกันนะ
กลับเมืองนะ ก่อนพี่ช่วยบอกเขาหน่อยเดี๋ยวเขาบอกต้องการเก็บยังไง
ที่ผมอยู่ที่เขาก็แทบจะไม่มีวันการสู้รบเอาศพในแนวหลังเพื่อไปรักษาพยาบาล ผมไม่เคยคิดเลยครับว่าผมจะต้อง ขึ้นไป ในช่วงที่ผมเข้าไปรักษาตัวนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลร้างของครอบครัว แต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้เห็นในวันนี้ก็คือว่า ความตั้งใจจริงของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ความมุ่งมั่น
พี่ขยันจังเลย
ช่วยกันไป ในการให้กำลังใจ ส่งความปรารถนาดีไปถึง พี่น้องผู้เสียสละเหล่านั้น แล้วก็รายได้จากการจำหน่ายไปรษณียบัตร เราก็จะ ไปจัดซื้อครุภัณฑ์วัสดุให้กับโรงพยาบาลองค์การทหารผ่านศึก
ค่ะแล้วสำหรับโครงการนี้มีความคาดหวังในความสำเร็จว่า ฉบับที่เราได้ผลิตมาเพื่อทหารผ่านเด่นจะสำเร็จจนบรรลุเป้า100%
ก็ขึ้นอยู่กับการ แสดงน้ำใจของพี่น้องประชาชนแล้วก็ความร่วมมือของสื่อมวลชน
แล้วทำลายครับ เป็นกำลังใจ นี่วันที่10ผมมาหา ที่บอกน้อง
ดังตรงนี้
พี่ออสไปไหน 11
พี่โฆสิตวปอ48ครับพี่ ฝากดูหน่อยฝากดูหน่อย
ฝากขอความสะดวกหน่อยนะ ก็จะเป็นตอนเช้าจะเป็นศิลปินมาจะเป็นพวก ผมเช้าอย่างเดียว เช้า
ฝากดูแลศิลปินหน่อย ดาราทั้งหลาย
ผมเช้าอย่างเดียวเพราะฉะนั้นผมจะไม่ใช้สักบาท ผมจะรับบริจาค เพราะผมตั้งใจจะไปฮ่องกง ผมคอยดูมีตรงไหนฮ่องกงให้ผมเยี่ยม เพราะฮ่องกงเกลียดที่สุดต้องด่าสวัสดีพี่
ครับ